ใครว่าใครพูดไว้เด็กกระโปงโอ้
นี่
ย
เป็นควยอะไร
<laughs> พี่อ้อโหดสารรัสเซียนะครับผม
ลงไหนอ่ะแวะ
พี่อ้อก็โหดเกินเด็กมันกลัวแล้วนะ
ว่าทำอะไรอ่ะ อ้วนค่อยๆกินกระดูก
ใครว่ามันพูดมากไว้เด็กกระโปรง <laughs> กูได้เองแล้ว
เป็นควายล่ะ
<laughs>
หยุดพูดดิน้องบอกกูว่าเดี๋ยวกูตกตายเลยสัส
โอ้ ใจเย็นใจเย็น
ว่าทำไมลงช้ากัน
ห้องตายาย
โอ้
จังอ่ะ
ยายเกิดระเบิดดังตุ้ม
ใจเย็นใจเย็น
เฮียไม่รอ
ไอ้เหี้ยแม่งสนุกไอ้เหี้ย
มักเสือ
ไอ้เหี้ยแม่งสนุก What the fuck
มันเป็นเด็ก
ไอ้เหี้ย
มันเป็นเด็กหรืออะไรเนี่ย
เด็กกระโปรง
มันเป็นคนจีน
มันเด็กกระโปรง
ห้องตายายเกิดแม่งระเบิดดัง
เฮียไม่เจอปืน
ได้ M4A1 ว่ะ
ทำพะนะ
แฮม
เฮียมีคน
ตูมตูมอย่าแตกตูมตูมอย่าแตกไม่นะตูมไม่
โอ้ยเฮีย มันไม่สามารถมีมาช่วยหน่อย อุ้ยมันสามารถ
ไม่นะตูม
เฮ้ย
ไม่ โอ้ตูมไปแตกทำไมเนี่ย
มัน กาก ไปเลย
ตูมไปแตกทำไมเรา
เออเพื่อนมันยิงให้เราอ่ะ เด็กกระโปรง
อู้เด็กกระโปรงแม่งว่าแตกไว้เนี่ย
เฮ้ยแต่มัน
เก็บปืนก่อนเลย
เฮียมีคนเสื้อขาวอ่ะ
ตูมไปมันยิงทำไมแล้วโอ้โห
เฮ้ยมันวิ่งเข้าบ้านแล้วนะมันไม่ยิงอ่ะ
เห็นแล้วมันเป็นเด็กกระโปรงไง้
โอ ยเฮียวิ่งผ่านหน้าอยู่ เจ๊เห็นไหม
เห็นดิ
หน้ามันเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวมันก็ออกมา
เสื้อขาวอ่ะ เจ๊มันอยู่ห้องน้ำอ่ะ
เยอะเยอะพองมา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 ยิงพ่อมึงดิ
โอ้อีกปืนยังไม่ยิงอ่ะ
แตกแตกลูกซองแม่งกากจังวะ
อีกคนนึงอ่ะ ไปแล้ว
โอ้ไม่มีปืนอ่ะ
เจ๊คน
แบบ แตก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  เด็กกระโปรงมันเล่นโหดปะวะ ถ้าเด็กกระโปรงเล่นกากนะมึง
แม่งจุงลงแล้วตาย
โหน่าสงสารตูมว่ะตูมไม่มาลงกับพี่เต้อะที่หลังมาลงกับพี่เต้เลย ตูมแตกอะ โอ้ย
เขาไปกันสองคนพี่เต้มาอะไรเนี่ย
เต้ฟาร์มเยอะ โอ้ทำไมมีดกูเท่จังวะเหี้ย มีดกูเท่เกินไอ้สัตว์ฟันใครตายบ้างวะเนี่ย
หยุดพูดดิเด็กเว
<laughs> มันเป็นเฮียอะไรวะไอ้สัส ไปหาพี่อ้อก่อนดีกว่าวะ
เยอะคน
แต่ว่าเจอตีนเมื่อกี้
อ๋อแล้วขับขึ้นเนินทำไมอ่ะ
โอ้ทำไมมันไม่ได้อะตูม
โอ้ยก็ดูขับน้อยขับขึ้นเนินใครจะขึ้นได้อะรถตุ๊กๆมันไม่ได้เร็วนะ
มันบรรทุกถ่านไงมันเลยขึ้นไม่ได้
โอ้เสียงนี่แหม
อะไรวะนี่ตูม
มันเป็นเห็ดนะเห็ด คน
ไม่นะพี่อ้อไม่พี่อ้ออย่าแตกพี่อ้ออย่าแตก
มันแตกแล้ว
ดีนะพี่อ้อกูไม่แตกอ่ะ
ผมใครอะน้อง
พี่อ้อผมยังเล่นกากอยู่ครับอภัยพี่อ้อผมด้วย อะไรวะเนี่ย
AA 30แรงไหมอะ
ไหน
มันเป็นอะไรของมันเนี้ยมันเป็นนี้แหม
อ๋อเออใช้ได้อยู่
มันไม่เจอกล่องทองอ่ะ
อืม ช่างมัน
พอมันหนามันหนาอยู่ในเสื้อแม่นี่
นี่ว่ามันคนอะไรนะ
ว้าย
โอ้ย ของไม่ค่อยจะโหดเลย
มันหิวข้าวเลยนี่
พี่อ้อพี่อ้อตีนพี่อ้อพี่อ้อตีนเดี๋ยวผมมาแล้วพี่อ้อพี่อ้อผมมาแล้ว
อุ้ยแล้วจะชนหาที่อะไรล่ะ
เฮ้ยนอนลง นอนลง
พี่อ้อก็โหดเกินผมกลัวแล้วนะครับเนี่ย
นอนลง
G36 แรงไหม
แรง ใช้ได้อยู่นะ
ไป
ผมก็ใช้อยู่พี่อ้อ
ทำไมหัวยูอ้วนเริ่มแปลกๆแล้วอ่ะ
ไปกับผมไหมพี่อ้อนั่งรถตุ๊กๆกับผมปะ โอ้ว่ากับแมวดีแมวดีมากครับว่ากับผัวนี้แบบโอ้ วานาด็อกอะไรงี้
ไป หัวยูอ้วนเริ่มแปลกแล้วแหม ข้างหนึ่งตกข้างหนึ่งตั้ง
ไปไหนอะเธอ
ตกไหม ตกไหม
ไม่รู้ดินะ กลางวงมันอยู่นี่อ่ะ
เออมันนอนตรงผ้า หัวยูอ้วนเป็นอะไรข้างหนึ่งตกข้างหนึ่งตั้ง วัด
มันไม่มีคูณ4คูณ3กับเขาเลยวะ
เป็นชื่ออะไรของมัน
บางนั้นบ่นอะไรวะ แล้วพี่อ้อถึงติดอะไรวะเนี่ย พี่อ้อเป็นไร โอ้ย
กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาที่ออกยังไงดี ตายแล้ว
โอ้เสียดายว่ะน้องตูมไม่อยู่อ่ะที่หลังน้องตูมมาลงใกล้ๆพี่เลยนะ
ไม่เป็นไรลูก
เฮ้ย
อย่าไปแจกเขานะน้องตูมนะ airdrop airdrop มาเอา airdrop ก่อนเลยหนูมันเก่งอะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายกูตายเย็ดเป็ดเย็ดไก่กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเย็ดแม่ โอ้โหเหี้ยแล้วกูรอดได้ไงวะไอสัตว์ พี่อ้อยิงมันพี่อ้อยิงมันเออลุมมันลุมมันลุมมันสกามันสกามันไอ้เหี้ยกูเกือบแตก สมมึงไอสัตว์ยิงกูดีนักไอเวนไอเวนโอ้รวยรวยกูบอกเลยว่ารวยกูบอกเลยว่ารวย รวยแต่เขือ
อ้วน
อืม อ๋อ
อ้วน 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 โอ้โห
ทำไมเลือดกูน้อยจังวะ
มึงฟังไหมอ้วน
ฟาร์มแป๊บฟาร์มแป๊บรีเลือดแป๊บนะ
มานี่มาหาแม่
ปืนนี้คูณ4ก็เฟี้ยวได้ปะ แป๊บนึงนะ airdrop อีกนึงจะมีคนนั่นน่ะ
อ้วน อ้วนด้วย
พี่อ้อทำอะไรอยู่อ่ะพี่อ้อ
อ้วน
มีคนอ่ะข้างหลังอ่ะ
ไหนอ่ะ
ยกขึ้นหน่อยอุ้ยขาวมากเลยอ่ะอ้วน
มีตีนมีตีนพี่อ้อมีตีน เฮ้ยคนคนคน คนอยู่กับผมพี่อ้อบ้านหลังนี้พี่อ้อ
ตายยัง
ยัง ทำไมกูยิงมันไม่โดนไว้อะ
โอ๊ย ตายไหม
ไม่
เออมันยิงกูไอ้สัตว์แม่งกูสาเติมเลือดมึงยังเสือกมายิงกูอีกนะควาย
มันอยู่ไหนอ้อ
มันอยู่ในบ้านหลังนี้นี่
โอ้ยโอ้ยอ้วน
โอ้ยิงล้มว่ะยิงมันดิมันอยู่ในบ้านฆ่ามันเลย โอ้เด็กกระโปรงมาช่วยกูเด็กกระโปรงมาช่วยกูเร็วเด็กกระโปรงเออยิงมันยิงมัน โอ้เด็กกระโปรงยิงมันตายว่ะเหี้ย
แล้วว่า
อ๋อช่วยผมด้วยอ๋อ
ไหนอะ
ละ
อุ้ยมันวิ่งมาแล้ว ใครวิ่งมา
พี่อ้อพี่อ้อเด็กกระโปรงมันช่วยชีวิตกูพี่อ้อก็ช่วยชีวิตกูอ่ะ
มียาไหม
มี
ไป
อีอ้วนมันเป็นอะไรเนี่
เอาเลยครับเอาเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามครับผมนำแล้วผมแตกว่ะ
ย
จ๋าเป็นไรลูก โอ้ยแมวนี่ก็อยากให้เอาใจให้
<laughs>
หัวหลอนอยู่จะฝ่าเดี๋ยวบอ ขึ้นบนเด้อ ก็อยู่ในวงไอ้ควาย
อุ้ยอย่าไปว่าน้อง
อย่าไปว่าน้อง
<laughs> ไอ้เหี้ย
อย่าไปว่าน้อง
ไอ้เหี้ยเด็กกระโปรงมันช่วยกูอะ
เป็นเก่งเกิน
เหลืออีก3 คนนะครับเหลืออีก3 คนไปฆ่ามันดี นั่น
อีเหี้ยไม่ยิงเกาะกูแตกเลยช่วยด้วยซ้ำด้วยสัตว์
กำลังไปพี่อ้อเย็นๆนะเอาพี่อ้อแตกอู้พี่อ้อแตก
มึงยิงกูแล้วพอแล้วไม่ต้องซ้ำเติมไอ้ควาย
โอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
อุ้ย ไปไหนกันนะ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  ไปไหนกันนะ พี่แยกกันลงแบบนี้
ศาสตราจารย์อ้อไปไหนครับ
แยกเก็บของตัว
จะเพิ่งยิงครับจะเพิ่งยิงครับจะเพิ่งยิงใช่ไหมอ่ะขอได้ไหมล่ะ
โอ้มาไกลกว่าเพื่อนอีก
ไปหอนี้หรอวะ เจอรถกระบะว่ะกระบะซิ่งไว้อะ
รถต้องยิงกูเนี่ย สามคันอ่ะจังหวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เป็นล้านอ่ะ
โอ้โหลงมาได้ลูกซองในโกดังอันเดียวนี่นะเก่งเกินไม่ใช่ลูกซองปืนนี้อยู่
โอ้
ทอมสันซับกันว่ะ
ไม่ปืนเดิม
ได้อยู่ได้อยู่
ยังไม่ได้เหี้ยอะไรเล
มีเข้าไหม คนถูก
ย
แต่ของไม่โหดว่ะ เจอรถบะว่ะ แล้วพี่ไปเก็บรถกระบะนะน้องนะ
ไม่เจอคนเลยอ่ะ
ไปข้างใต้ก่อนหรอวะ
ปืนใหม่ ไม่เอา
กูไปแล้ว
ไม่ดูคนไม่ใช่คน
เจอแต่ซับกันว่ะ เอ้าใส่กระสุนเพิ่มไม่ได้ ดี
ห่วยกู
I got a Thompson submachine gun and FN 90
โอ้ได้
P90 อยู่นะ
ปืนกลอันเดียว
มึงเป็นควายอะไรไหลสัตว์ ปืนก็บ่ได้
I want a assault rifle
เฮ้ยแล้วพูดอะไรอ่ะ
ให้กูสักกระบอกเถอะ
กูซ่อมกูซ่อมกูบอกเลยกูซ่อม
โอ้ FNP 90แม่งกระสุนอย่างเทพ
กูซ่อมกูรอดกูรอดกูรอดครับปูนสามถุงกูรอดกูบอกแค่เนี้ย ไอ้น็อต เหนื่อย
ไปเอากระบะซิ่งก่อนออกวะ
เหนื่อยวะ
ไอพวกชื่อเป็นสีม่วงคืออะไรคือมันเป็นเทพทูใช่ปะ มันเติมเงินเพื่อที่จะให้ชนะใช่ปะ ฮะ Pay to win อะไรเงี้ยปะ
ไอ้
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับอ้อไง
เล็ก
โอ้ได้ปืนอันเดียวเองอ่ะ
เล็กไอ้อยู่ไหนเล็ก
ไปที่อื่นดีกว่า
ออกมาแล้วเหรอ
ชิปหาอะไรเนี่ยทิ้งไป ปืนนี่มันมีกล้องด้วยวะ อ๋อไปไหนอ่ะ
มาเก็บปืนไม่มีอะไรเลย
มันอะไรวะเนี่ย
ตรงนั้นเก็บไปหมดแล้ว ตรงนั้นเก็บไปหมดแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
เชื่อคน คนคน คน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  อุ้ย
ได้ไหมตูม
ได้ตายละ
โอเค จะได้ไม่ไปวะ
โอ้โห
พี่อ้อไปหาภูมิเลยเดี๋ยวผมตามไป
โอ้โหปืนยังโหด
ภูมิพี่มาแล้วน้องโอ้ล่องลอยไปในอวกาศบรึบมาแล้วอย่างโหดไม่ได้น้อง
โอ้ย
ไข่ลอยมาก
<laughs> อย่างโหดไหมล่ะ
กวนตีนชิบหาย
ตกใจหมดเลย
โหดเกิน มาอย่างพระเอกหนังไทยอะครับน้องๆ
โอ้ยยัดปืนอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
ขี้ขโมยชิบหายเลยกูสาขับรถมาตั้งไกล
แวบมาแป๊บเดียว
มอไซค์อ่ะ
ผมนี่แวบมาแป๊บเดียวเลยครับ
มันวิ่งเอาหรอก
ขโมยมอไซค์อีก
นี่แม่เป็นเมืองนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอารถจิ๊บไหมล่ะ
นี่อ่ะไม่เอา
ไปหอนาฬิกาไหมเรา
เดี๋ยวก็แตกครับ
นี่เอาใกล้ๆนี่
ปะ
เอาแล้วก็ให้อยู่คนเดียวเลย
มาดิมาดิมานี่ดิประเทศนี้ดิ
มาคืน
ไปมาด้วยกันน้องๆมาด้วยกันน้อง
ไปมาอื่น ไปหาบักเบอร์ซีผอบหุ่นเด้อ
มันเต็ม
ๆมันอยู่ไหน
มันเรียนนำเฮาอยู่
เอาแล้วอยู่ไหนอ่ะ
จะได้จบปูนก่อน
นี่อยู่ข้างหลัง ไปได้เบอร์สี่ด้วย
เบอร์สี่
รถเรียนแบบ
สี่เหียว มาสี่เหียว
อุ้ยคน
เฮียบีบอย่างเทพอุ้ยกูตีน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 กูขับชนไหนอ่ะ
อุ้ย เอาแล้วลงทำไม
กูขับชนไหนอ่ะเอ้ยเหมือนเก้งไงเว้น
มีคนอีกมีคนอีก
แตกว่ะแตกว่ะ
โลกคนมันเยอะ
มีคนอีก
จะเห็นได้หรอ
มีคนอีก
มันเป็นอะไรอ่ะ
เอาเร็ว
เก็บไว้เก็บ
เห็ดปีเห็ดปี
รอไป
มีคน
อยู่ไหนล่ะ ขึ้นรถดิ
อยู่ไหน
อยู่ข้างบน
โอ้ยผมก็แจ้งว่าตะโกน
โดนยิงอ่ะ
ว่า
อีอ้วนเป็นอะไร จะผัดเผ็ดอีอ้วน บีบแต่ทำไมก็รีบไปแม่ อยู่ไหนอ่ะ
พี่อ้อล่ะ
ตอนนี้มีคนรับช
พี่อ้อมาขึ้นดิ
ิดปูนปะ
คนอยู่ไหน
ไม่รู้อย่าเพิ่งไป
แล้วบอกไอ้นายตายหรอ
ไม่มา regroup ก่อน ตูมไปไหนฮะ
มีปืนกลอยู่
มันซุ่มอ่ะมันยิงฉันแหม เลื่อนรถนิดนึง
แล้วมันไปไหนแล้ว ไปเลย
เธอระเบิดรีบหนีระเบิด
เพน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 
อุ้ย อุ้ยแล้วขับไปไหนนะ
ฮัลโหล ตอนนี้รับปูนกับขาไกลไหม
ขับเข้าวงดิ
อย่าจบนะอย่าจบอย่าจบอย่าจบเราไม่ให้
เราก็อยู่ในวงเนี่ย
ครับ
airdrop บอกมีคนเปิดแล้วใช่ไหมนั่น
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้กูเป็นขาประจำแล้วตอนเนี้ย
เออดอก
ไปไหนอ่ะ
อยากไปไหนล่ะหอนาฬิกา
ขับเป็นไหมนี่
ออกออกออก
ลากีไม่ใช่เหรอ
อุ้ยคน
ไปแอร์ดรอป
โหโอ airdrop ไหน airdrop นู่นนะ
เก็บถึงเท่าไหร่อ่ะ
airdrop ไกลๆนู่นนะน่าจะไม่มีคนนะ
4,500
โอ้ยอยู่ไกลจัง
เดี๋ยว
จอดทำไม
ไปก่อนไปก่อนอย่าลงดิ อุ้ยอย่าลงน้ำว่ะตูม
เฮ้ยอะไรตกเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ซื้อไหมอ่ะ
โอ้
กูตัวอะไรมาม่นวะ
เชี่ยตกอุ้ยไอ้ดอก
ไปดิไปดิรถแม่งกากว่ะ อุ้ย airdrop แม่งอยู่อะไรตรงนั้นวะนั่นน่ะ
พอแล้ว
เราก็ยิงในวงเนี่ย ในนอกวง
อุ้ย airdrop อยู่นอกวงแล้วตูมเอ้ยมันบีบมาหรือยังบุ๊
ใช่ไหม ยิงไงในวงมีอยู่อ่ะ
เกมเพื่อเองมีโอ้โหเกมเพื่อเองมีพันกว่าลูกอ่ะ
ยิงทำไม
ใครยิงเหี้ยอะไรล่ะ
โทษทีพอดีปืนลั่นนะครับ ไปใครอยากได้ airdrop ไปเก็บเอาเถอะ
ยิง
airdrop มีอะไรวะตูม
ไม่รู้ยังไม่เคยเห็นเลย
ทิ้งปืนกากๆนี่ออกไป
พ่อแม่ครับอย่าเป็นเรือนครับเป็นคนดีนะครับ
โอ้ เดี๋ยวไปเอาเถอะมันเป็นรถแหม
ไง อ๋อรถบิ๊กฟุตเออภูมิกลับเลยเดี๋ยวไปเที่ยวรถบิ๊กฟุตวะ ของชอบ
นี่นี่
สมัยวัยเด็ก
หัวกับโบแมน
เออ
ห้องว่าใครหยอก
เดี๋ยวนะ
ให้เล่นเกมก่อนได้ป่ะ
ทำไมมันรอดไม่ได้วะรถบิ๊กฟุตหาอะไรวะเนี่ย ทำไมมาตกในเนี้ย มันก็ไปไม่ได้ดิ
เฮ้ยแล้วไปไหนนะ
มีคน
ตำรวจมี6 คนว่ะใครยิงได้แล้วผมยิงเลย
อุ้ยบอกกันนั้นโดนยิง
แป๊บนึงนะพี่ติดอยู่น้องๆพี่ไปช่วยไม่ได้โทษทีมาก
ครับ
วงบีบเราเด้อบีบ
เออไม่กลัวหรอกมีรถ
รอดดิ
ป่ามาแล้วจ้าไอ้หนูรอพี่ก่อน
ฝั่งนู้นผมยังไม่ไปดูเลยอ่ะไปดูหน่อยเดี๋ยวมันจบยัง
อุ้ยอย่าบีบเปได้ไหมหนวกหู
เอาเชี่ยเอารถจมน้ำโอ้ควยเอ้ย
ตำรวจไม่มาเคสตำรวจไม่มาเคสนี้กันเหรอวะ
เยี่ยรถดับ
ทำไมรถดับวะภูมิ
เออฟรีไฟเลย
ไม่ดับ ไม่ไปรับเอง
รถพี่เต้ดับโอ้เอ้ยใครมีทิ้งรถจิ๊บไว้ให้ไหม
จุมีอ่ะเอามาเดี๋ยวไป
โอ้โหดีดีมากดีงามไม่เป็นไรวิ่งทันอยู่ โอ้ไม่ได้รถ airdrop เลยวะแม่งเอ้ย
เกมครับเกม
เดี๋ยวไปรับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บริการรับส่งผู้โดยสาร
เออดีดีดีทำดีมีรางวัลนะหนูนะโอ้ยกูนึกว่าฟาสแปดโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายแล้วคนไม่ทัน
เออ
ขึ้นได้ไหมนั่นได้วิ่งด้วยกันนะเนี่ย
มีคนข้างหน้าสอง
ขับไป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 เลยขับไปเลยไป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  ไปหาพี่อ้อไปหาพี่อ้อไปช่วยพี่อ้อเร็วโอ้โหพี่อ้อจะตายแล้วนะ
กำลังไป
อุ้ยยังไม่โดนตายแช่งนะ ยังไม่ตายแช่งแล้วนะ
<laughs> พี่อ้อจะแตกแล้วตูมเร็วๆ
อุ้ย แล้วพูดทำควายอะไรไหลสัตว์
วิ่งเลยเนาะ
เฮ้ยใจเย็นดิ
บอกวิ่งไปหรอก
เล่นเกมไงเกมเล่นเราครับ
ยังไม่ตายแช่งแล้วควายเอ้
อันนี้ไปแข่งอีสปอร์ตป่ะเนี่ย
ยสัตว์เอ้ยมึงยิงอะไรนักหนาอะไรเหี้ย
แบบตะโกนลั่นบ้านนะน้องคิดดู
พี่อ้อไปหลบก่อนพี่อ้อพี่อ้อไปหลบก่อน
ก็หลบอยู่เนี่ยมันอยู่ข้างหลังนี่ก็มาดิ
จำไม่ได้ว่ะเฮียคุยยังไงวะเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังอย่าวิ่งไปทางนั้น
พี่อ้อ
ของนั้นเหรอ
กูบอกว่าอยู่ข้าง
เออ
ยิงเลยยิงเลย
หลัง กูก็จะปีมาได้แล้วมันก็มาดี
คานมาคานมาคานมาดิ
แล้วไม่ได้ก็มา
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับพูดเกมอ่ะ
ไปไหนเราอุ้ยหนักก็ยิงจริงเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย